สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในบทที่สามนะครับ เรื่องระบบทาง เทคโนโลยีนะครับ ระบบทางเทคโนโลยีเนี่ยประกอบด้วยสามหัวข้อหลักนะครับ ก็คือเรื่องระบบคืออะไรครับ หัวข้อที่สองครับ ระบบทางเทคโนโลยี และหัวข้อที่สามการวิเคราะห์ระบบทางเทคโนโลยีครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับสิ่งรอบตัวเรานะครับ ก็จะมีระบบหลายอย่างนะครับ สิ่งแรกเลยอาจจะใกล้ตัวนักเรียนที่สุดนะครับ ก็คืออาจจะมองได้ว่านี่คือพัดลมนะครับเจ้าพัดลมเนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆหลายอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นใบพัดมอเตอร์ สายไฟปุ่มกด บางครั้งพัดลมเนี่ยอาจจะไม่ทำงานโดยมีปัจจัยหลายสาเหตุนะครับ เช่นไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ ปุ่มกดเสีย มอเตอร์ไม่หมุน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียนะครับ แสดงให้เห็นว่าอุปกรณ์ต่างๆทุกชนิดเนี่ยที่มันอยู่ในพัดลมเนี่ยครับทำงานสัมพันธ์กัน ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปเนี่ยก็จะไม่สามารถทำให้เราทำ พัดลมเนี่ยทำงานได้นะครับ จะสังเกตอย่างหนึ่งนะคือการทำงานเนี่ยถ้าไม่ตรงตามวัตถุวัตถุประสงค์นะครับ พัดลมก็จะไม่ทำงาน ดังนั้นถ้าเราเข้าใจระบบทางเทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์สาเหตุและนำไปสู่วิธีการแก้ไขข้อผิดพลาดได้นะครับ และสามารถวิธีรู้ในเรื่องของวิธีการดูแลรักษา เทคโนโลยีเรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันนะครับ นักเรียนทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมานั้นเนี่ย มีประโยชน์สองอย่างนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ และข้อที่สองนะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์นะครับ เทคโนโลยีเนี่ยจะการจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนั้นเนี่ยอาจจะมีส่วนประกอบที่มันแตกต่างกันไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คือเพื่อตอบสนองความต้องการ และก็เพิ่มความสามารถการในการทำงานของมนุษย์นั่นเองนะครับ มาพูดถึงเรื่องเจ้าระบบครับ เจ้าระบบหรือเราเรียกกันว่า System นะครับ เป็นกลุ่มของส่วนต่างๆ ตั้งแต่สองส่วนขึ้นไปนะครับ ที่ทำงานประสานกันนะครับ เพื่อให้บรรลุ จุดประสงค์เดียวกันนะครับ ระบบเนี่ยอาจจะจำแนกออกเป็นสองแบบนะครับ ก็คือระบบที่พบในธรรมชาติ และระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เจ้าระบบที่เราพบในธรรมชาติเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเจอกันตลอดเวลานะครับ ที่มนุษย์สร้างไอที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ เช่น ระบบลำเลียงพืชนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์นะครับ ระบบย่อยอาหาร ระบบหมุนเวียนเลือดและระบบหายใจนะครับ รูปภาพต่อไปนี้นะครับ เป็นในเรื่องของ ตัวอย่างของการระบบหายใจนะครับ เมื่อเราหายใจเข้านะครับ กระดูกซี่โครงนะครับ จะยุบตัวขึ้นนะครับกระบังลมนะครับ จะเคลื่อนต่ำลงนะครับ ส่วนส่วนระบบที่สองนะครับ เป็นระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ คือระบบที่สร้างมาเพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับมนุษย์นะครับ เช่น ระบบรถไฟฟ้าครับ ระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบการให้น้ำพืชแบบอัตโนมัติ รวมถึงระบบของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ในที่ครูจะยกตัวอย่างวันนี้นะครับ เป็นระบบบำบัดน้ำเสียนะครับ แบบบึงประดิษฐ์นะครับ ในบึงประดิษฐ์เนี่ยจะมีทั้งหมดสามขั้นนะครับ อย่างแรกก็คือเราเนี่ยจะทำการปล่อยน้ำเสียเข้าไปในบึงนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยเราจะปลูกพืชที่สูงพ้นน้ำยกตัวอย่างเช่นกกหรือหญ้าแฝกนะครับ เจ้ากกหรือหญ้าแฝกเนี่ยจะมีรากที่แทงลึกลงไปในดินนะครับ แล้วก็มีต้นเนี่ยที่สูงขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ เพื่อช่วยในการกรองและตกตะกอนสารแขวนลอยและสารอินทรีย์ต่างๆที่เราไม่ต้องการนะครับ ในส่วนที่สองนะครับก็จะปลูกพืชที่ลอยน้ำได้นะครับ เช่นจอกแหนสาหร่ายนะครับ ทำให้เจ้าน้ำเนี่ยสัมผัสอากาศและแสงแดดนะครับ ช่วยการเพิ่มออกซิเจนให้ในน้ำด้วยนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับจะปลูกพืชเช่นเดียวกับชนิดแรกเลยนะครับ ก็คือหญ้าแฝกหรือว่าที่ครูกล่าวไปทั้งหมดเบื้องต้นนะครับ ก็คือการยกตัวอย่างนะครับ ระบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปนี้นะครับให้นักเรียนนะครับทำใบงานกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ ในเรื่องของให้นักเรียนนะครับ ยกตัวอย่างระบบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ นักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลได้ในหนังสือบทที่ สาม วิชาการออกแบบและเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ หรือว่าการค้นคว้าอิสระทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ยกตัวอย่างทั้งสองระบบนะครับ มาอย่างละ สิบ ข้อนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนโพสต์ลงนะครับ ในกลุ่ม Facebook กระทู้ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อหน้า สวัสดีครับ